สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ วันนี้พบพ้อกันครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ อาณาจักรสาวน้อยนะครับวันนี้ เอาหลังจากที่หยุดยาวไป ห้าหกมื้อนะครับกลับบ้าน <laughs> ก็บ่ได้อัปเดตอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ไปอยู่บ้านก็บ่มีแนวถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ อ่า อยู่บ้านก็โอ้แห้งแล้งครับจักสิถ่ายหยัง มื้อนี้ก็มาฮอดโดมแล้วครับก็เลยมา อัปเดตนะครับอาณาจักรสาวน้อยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ลำแพนก็กลับมาฮอดแล้วนะครับ หลังจากไปอู่ประภากรโคราชนะครับเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ส่วนลำแพนเราก็นี่จอดไว้โดมนะครับก็ ล้มหมดครับ <laughs> ฝาอ้า อ่าแต่ก็มี มีฝาบนขัดไว้อยู่นะครับ ว่าแต่บ่มีผู้ใดไปซูนก็บ่ออกดอกครับ แต่ถ้ามีคนไปซูนหรือว่าไปขยับรถก็ พร้อมที่สิ <laughs> ลงมานะครับ แต่ก็จอดระยะห่างบ่สามารถถูกได้ดอก ก็จอดหลายมื้อลมก็บ่ยั้งครับ นี่ เอา มื้อนี้ก็ ออกทั้งสองหน่วยเลยนะครับอ่าหน่วยหนึ่งเราลำเพลินเต้ยเสดิร์ดมื้อนี้อ่าหนองนาคำยางตลาดอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้ อ่าสิบสี่นาฬิกานะครับบ่ายสองโมงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา อ่าห้าโมงเย็น โดยประมาณนะครับ อ่าพี่น้องยางตลาดพี่น้องเชียงยืน อ่าใกล้ กะไป ม่วนไปให้กำลังใจทีมงานเราได้นะครับ ส่วนลำแพนมื้อนี้อยู่หนองโกครับ หนองโกบลบือมหาสารคามนะครับ เริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนี่ลำแพนนะครับโอ้วันนี้เห็นมาใหม่แล้วครับนี่ เก็บสีมาใหม่แล้ว สวยงามครับ อ่ะ มื้อนี้บ่ได้แพนเบิ่งเวทีนะครับอ่าเพิ่นเริ่มขึ้นฉากแล้วนะครับบ่แน่ใจว่าเพิ่นให้ถ่ายบ่ <laughs> เลยบ่กล้านะครับ อ่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเริ่มประดับฉากแล้วนะครับ พี่น้อง อ่ามีการมีงานสนจิตสนใจนะครับ อยากได้หมอลำนะครับ วงใหญ่บ่ว่างก็เอาวงนี่นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสิเป็นรถแห่เฮาทั้งสองหน่วย อ่า ไปเสพไปงานในงานได้นะครับอ่า ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์ หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะครับ สอนุชนะครับพร้อมรับสายพี่น้องนะครับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะครับ อืม ส่วนนี่โอ้อาคารนี่ก็แล้วแล้วนะครับนี่ นี่อาคารตรงนี้ก็ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยเหลือนิดหน่อยอ่ะส่วน อาคารห้องซ้อมนี่ก็แล้วแล้วครับนี่พร้อมส่งงาน โอ้อันนี้หลังจาก ที่ ห้ามื้อนะครับ ห้าหกมื้อนะครับนี่ ฉาบแล้วครับ อันนี้ก็สิแล้วแล้วครับนี่ ห้องพระนะครับเป็นเป็นคอมเมนต์มาว่าเป็นห้องพระนะครับ สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม เพราะที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดประตูขึ้นทางนั้นเดะ เพิ่นเฮ็ดต่อยอตะกี้อยู่ฝั่งนั้นนะครับบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนหม้องนะ อ๋อนี่นะครับเป็นห้องพระนะครับ นี่กำลังฉาบนะครับ โอ้นี่ครับต่อไป ไหว้พระไหว้ครูน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนบ้านใหญ่นะครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนครับอันนี้ก็ สามโมงเช้าแล้วฮ้อน เหี่ยเหี่ยฟดออกเลยครับนี่ตอนนี้ อ่าเบิ่งกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับของหน่วยสองเรา ตื่นกันแล้ว ส่วนหน่วยหนึ่งก็น่าจะพ้อกันอยู่หน้างานนะครับเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีก็อยู่โซนนั้นพอดีนะครับ ร้อยเอ็ดเรียนมายังตลาดก็บ่ไกลครับ ยังมีบางส่วนมาไปกับรถแห่นะครับมื้อนี้บ่ไกลครับ มื้อนี้ไปด้วยกันนะครับ อ่ะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่ เอา ก่อนสิไปเบิ่งเอาไปเบิ่งนี่ครับ ผมได้เบิ่งคลิปบอสกับซ้อนะครับ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่น ป้องกันคนลักบักม่วงนะครับมันสิยังอยู่บ่ป้องกันแนวนั้น <laughs> นี่ครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นล็อกไว้นะครับบ่ให้เขาลักไปแล้วติหน่วยเพิ่นล็อกนะครับ <laughs> โอ้ เฮ็ดดีคักนี่นะครับ เพิ่นมาคล้องล็อกไว้โอ้บ่ยังดอกครับนี่ <laughs> อา โอ้แม่นหน่วยนี้บ่บุนี่ <laughs> โอ้เรา สรรหาแต่แนวเฮ็ดนะครับนี่ <laughs> โอ้ เสร็จเรียบร้อยนะครับซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ สวยงามสวยงามครับอ่ะขอภาพหน้าปกจักหน่อย ในคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับเข้ามาเบิ่งกดไลค์นะครับให้กำลังใจ ช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ <laughs> โดนเทื่อโดนโดนเทื่อนะครับแต่อัพคลิป <laughs> นี่โอ้สวยงามครับ มีร้านกาแฟข้างในที่เจ๋วเลยครับ <laughs> นี่ครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ ติดแอร์นะครับติดแอร์อย่างดีนะครับ ส่วนนี้ก็โอ้เดี๋ยวแล้วครับไปพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับบ่เคยมาข้างหลังจักเทื่อนะครับ นี่ครับโอ้เบิ่งห้อยอันนี้มันมาฝาดนะ มุนหมดเลยครับ นี่กำแพงก็แตกหมดเลยครับ เหล็กเหล็กจากไอ้ ตึกนั่นเนาะ นะครับความแรงของพายุนะครับ ฟังอันเพิ่นนั่นอยู่ในเหตุการณ์เพิ่นเว้านะอาจารย์บุตรดีมือแซกเรา เพิ่นว่ามันตีขึ้นมันแยกออกเป็นสามชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่ง หมุนไปใส่โดมนะครับ แล้วก็ชิ้นหนึ่งใส่ใส่ใส่หลังนี่นะครับอีกชิ้นหนึ่งใส่ใส่หม้องนั้นนะครับ มันมันฉีกออกเป็นสามชิ้นนะครับ ไอ้หลังคาตัวนั้น นะครับไอ้อยู่โดมก็มีความเสียหายเล็กน้อยนะครับ เหมือนมันปั่นไปตีปลายนิดนึงนะครับ โอ้ห้องน้ำไปแล้วครับ โอ้แล้วแล้ววะนะ <laughs> บ่ทันแล้วครับ <laughs> ว่าสิว่าบ่ทันแล้วปลายไหนค่อยแล้วแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำเนี่ยเหลือแต่ตั้ง ภายในนะครับ ฉาบก็เรียบร้อยนี่นะครับเป็นห้องพักอีกหนึ่งห้องนะครับนี่สร้างเป็นแบบ กำลังเก็บรายละเอียดนะครับนี่ปูกระเบื้องเรียบร้อยโอ้เย็นเย็นครับ เย็นดี อ๋อจังได คลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังอัปเดตเดี๋ยวสิมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งใหม่นะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ